สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงลภัสดา โสภารักษ์ ได้รับมอบหมายให้ไปตรวจห้องน้ำหญิง ห้องน้ำหญิงไม่สะอาด เวรกรุณาไปทำด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงอธิสากรกลาง ได้รับมอบหมายให้มาตรวจห้องน้ำชาย ห้องน้ำชายสะอาดดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงกัญญาพัฒน์ รัตกลาง ได้รับมอบหมายให้ตรวจที่กินข้าวครูจนถึงหน้าบ้านพักครูปรากฏว่าสะอาดดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพิชยานันท์ โผค้างภู ได้รับมอบหมายให้ไปตรวจหน้าบ้านพักครูถึงลานพัก ปรากฏว่าสะอาดดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงชนิตา ยังไทยสงฆ์ได้รับมอบหมายให้ไปตรวจห้องน้ำครู ห้องน้ำครูสะอาดดีค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงนภัสสร ดงพยม ได้รับมอบหมายให้ไปตรวจโรงอาหาร โรงอาหารไม่สะอาดค่ะ ขอเวรกรุณาไปทำด้วยนะคะ ขอบคุณ